เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปเสร็จ
ท่านไปอินเดีย
แล้ว น
ดาไลี่ลามะลูกชอบ ท่านไปเดินธุดงค์ที่อินเดีย
ใครอะ
ก็หลวงพ่อเจ้าคณะนี่หลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยองค์นี้นี่หลวง
โห
พ่อเจ้าอาวาสองค์นี้
อยากเห็นหลวงปู่มั่นอะ ที่ไหนเนี่ย
เจลาดักลูกดารัมซาลา
ประเทศอะไร
หิมะอินเดียไงลูกมีหิมะในอินเดีย
โอ้
หนาวมากเลยนะ แม่ชีแก้วเสียงล้ำ
อือฮึ
แม่ชีแก้ว หิวน้ำไหมลูก
หิว เราออกไปข้างนอกกัน ข้างนอกก็จะเจอ
วังมัจฉาฝั่งนี้ก็มี
แต่หนูไม่อยากไปดูอ่ะ หนูเกิดวันจันทร์ ร้อนอยู่นะ พื้นร้อนอันนี้สวยสวย พนมฮู อันนี้น่าจะเป็นพระเทศนะ ใช่ไหมนะนี่ เกิดวันอะไรก็น่าจะใส่ลงไปแล้วเราก็ไม่ได้ค่อยรู้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรา ลองไปดูกันนะ ว่า มันจะมีอะไรบ้าง นี่ มาเที่ยวที่นี่ก็เป็นหลวงพ่อ แล้วก็ นี่ค่าน้ำ ค่ากระแส ไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยเลย นี่ ตำหนัก โคตรใจอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเมืองจีนโบราณแน่เลย จะนะคะ และ เราน่าจะได้กลับรถสักที เดี๋ยวเราจะไปลง YouTube กัน
เขาแจกฟรีเหรอ
กรุณา นำรองเท้าของท่านใส่ถุงและนำติดตัวไปด้วย
อ๋อ
หนูอยู่วัด
ไม่เขาก็ไปได้เลยครับ
เราไม่เอาไป เพราะกลัวเปลือง ตรงนั้นเขาจะน่าจะเทศอยู่มั้ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
เราก็ไม่รู้เราไม่เคยมาวัดนี่
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่กันจะเข้า
นะโม
เอ้ยลองไปดูตรงนั้นไหมพ่อ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีคนมาเต็มเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัง
สรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สารานังคาชา มิ
ติพุทธังสรณัง
เดี๋ยว น่าจะกลับไปรถก่อนนะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เพราะว่า เราก็ไม่รู้แหละ ถ่ายไปนานนานนาน นานของโคตรนานเลยอะทุกคน
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แล้วทุกคนดูนะ วัดเนี้ยเขาอาจจะแบบ เฮ้ย พระธาตุ อยากไปพระธาตุพนมมากเลย
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
รถ นี่คือร้านไอศครีม
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เฮ้ยรถไอศครีมนะ แล้วก็จะเดินเป็นรถ รถนี่คือแบบ โคตรเหนื่อยอะทุกคนเอาดู
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โคตรเหนื่อยเลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเถอะดู แค่นี้
ต
ก็เหนื่อยแล้ว
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เนาะ แม่มา ยังเลยน่าจะไปฟังเทศแน่เลยอะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็อาจจะจบลงเลยก็ได้นะครับ แล้วคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย